อ๋อ เดี๋ยวยังไม่มีบัตรเดี๋ยว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวบอกพี่ไก่ เออเราลืมไปเลย
สวัสดีครับ
ได้ปิดไฟได้ ไม่ว่าไม่ว่า เราจะเราจะเข้ายังไง
อ้าว
ไม่เป็นไรทิ้งน้องไว้ เดี๋ยวพี่เฝ้าให้
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้วอ่ะ ลุกลุกครับ
ถอยหลังแล้ว ถอย
ถอยหลังนิดถอยหลัง
มัน โอ้
ได้บัตรมาแล้ว
เย่ เฮ้ยบัตรไม่เกี่ยวเก็บ
น้องเช็คตังค์เลย
เปล่าครับกลัวจับเป็นก้อนหนาๆ
<laughs> เดี๋ยวมัน
นี่เรากระปุกหนึ่ง
เดี๋ยว
เออ
งั้นต้องฝากไว้กับพี่โบ๊ทหมดเลยได้เปล่าถ้าเกิดหายพี่โบ๊ทรับพี่โบ๊ทรับผิดชอบ
เอามาดิ ได้
โอ้
ได้ครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปแล้วแหละเพราะเดี๋ยวต้องไปไกล แล้วก็ไปกับ
อ๋อ จะบอกว่าโปรโมชั่นออกประมาณวันที่ไหนนะ ที่หนึ่งปะ
วันแม่บอกถ้าออกวันอาทิตย์ปะ
เออก็วันที่หนึ่ง
เฮ้ยวันจันทร์วันที่สามวันอาทิตย์วันหนึ่งวันเสาร์
ไม่รู้เห็นแม่บอกต้นเดือน
ที่หนึ่งวันเสาร์
สามก็วันจันทร์
สามวันจันทร์นะลูก
น่าจะหนึ่งไม่ไม่หนึ่งก็สอง
อืม
หนึ่งหรือสอง
อะไรนะไม่ได้ยินอ่ะ
เอ่อโปรโมชั่นไม่หนึ่งก็สองเนี่ยแหละครับ
หมดเหรอ หมายถึงอะไรนะโปรโมชั่น
ปทว
เริ่มเริ่มเริ่ม
อ๋อเสื้อ
ใช่ครับ
แต่ในไลน์
น่าจะประมาณวัน
ในไลน์บอกวันที่สามอ่ะ
หรอ
ในไลน์บอกวันที่สามนะ
วันที่เท่าไหร่อ่ะ
ก็สามนะ ก็กลับไปเช็คอีกทีนึงเราไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่รู้แต่ว่าน่าจะประมาณเสาร์อาทิตย์จันทร์ไม่เกินสามวันนี้
ฉันก็ใส่ไม่ได้อยู่ดี
อ๋อ
มีมีไซส์ใหญ่จริงๆมันเป็น free size อะครับ
เดี๋ยวมา free size free size กับที่ห่างไกลมาเป็นปีแล้วอะ
ใช่ตัวที่น้องใส่หรือเปล่าล่ะใช่ตัวที่น้องเอามาใส่ปะล่ะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นเป็นไซส์ S ครับ
อ๋องั้นแสดงว่าใหญ่
ครับแล้วก็ไซส์มันมีสองไซส์คือไซส์ S กับไซส์ M แต่ว่าไซส์ M นี่คือใหญ่เหมือนแบบใช้ไซส์แบบคนแบบ เอ็กซ์ แอล อย่างเงี้ย
งั้นขอยิ่งกว่า เอ็กซ์ แอล เลย
ไม่ก็เวลาลงก็บอกรอบอกสิคะว่า เอ็กซ์ แอล รอบอกเท่าไหร่ M เท่าไหร่ S เท่าไหร่
เพราะว่ามันมีจำกัดด้วยครับแล้วก็มันเหมือนแบบกึ่งกึ่ง
หรอ
free size เพราะว่าขนาดไซส์ S มันก็เหมือน L แล้วอย่างเงี้ยครับมันก็
อ๋อไม่อย่าเอาน้องเป็นบรรทัดฐานน้องตัวเล็ก
เดี๋ยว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 ต้องลองวัด
เราซื้อแล้วอะ
ต้องเอาพี่เป็นบรรทัดฐาน
ได้
อ่ะ
โอ้โบเก้ตรงนี้สวย
ไม่ทันอะ ทำไม่ทันไปเถอะไปพี่ไก่รออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปหยิบเบลนี่ก่อน
ขอบคุณ อ่ะได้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 เดี๋ยวรอ